รุ่นเราคราวเดียวถามมาเยอะว่าทำไมผม แข็งแรงครับผม ครับนี่ไม่ได้เป็นการพูด ดูไม่สุภาพนะครับ บอกสุภาพสตรีนะครับ ที่มีสามีมีแฟนรุ่นห้าสิบอัพ หาไข่ไก่แจ้ไม่ทานครับผมไข่ไก่แจ้ต้องของแท้นะครับ ต้องเป็นไข่ไก่แจ้ของแท้ที่ว่า เลี้ยงธรรมชาตินะครับไข่ไก่แจ้นะครับวันละสามใบสามใบครับพี่น้องครับ นะครับ ต้องเป็นไข่ไก่แจ้นะครับไม่ใช่เป็นการพูดจาไม่ดูแล้วไม่เหมาะสมนะครับมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง ดึงดังครับลอยทุกเกียร์คนใต้เขาเรียกว่าลอยทุกเกียร์ลอยทุกเกียร์หมายความว่าสู้ทุกยกครับพี่น้องครับเหมือนม้าพยศครับจริงๆครับพี่น้องครับผมห้าสิบสามแล้วทานไข่แจ้ไข่แจ้บ้างถ้าไม่มีไข่ไก่แจ้ก็หาไข่ไก่บ้านนะครับที่ว่าเลี้ยงธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ รู้ไหมครับเหมือนม้าพยศครับผมมารีวิวอีกมารีวิวอีกครั้ง ให้คนได้แล้ววะหลุนหายซ้ำแล้วลอยทุกเกียร์สู้ทุกยก สู้ไม่ถอยภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเหมือนม้าพยศครับ ครับพี่น้องครับได้เลยพี่น้อง สุภาพสตรีที่สามีไม่ค่อยสู้ หาให้ทานนะจ๊ะเดี๋ยวหาว่าพี่ไม่บอก